ธนาคารมีนโยบายการให้รางวัลตอบแทนแก่ส่วนงานและพนักงานเพื่อเป็นเครื่องหมายเชิดชูเกียรติและเป็นขวัญกำลังใจแก่ส่วนงานและพนักงานที่ปฏิบัติงานด้วยความวิริยะอุตสาหะภายใต้พันธกิจของธนาคารซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ธนาคารเติบโตและสามารถดำเนินงานเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในชนบทให้เป็นไปตามวิสัยทัศน์ที่ตั้งไว้ โดยในปี 2564 มีส่วนงานและพนักงานที่ได้รับรางวัลดังนี้ รางวัลส่วนงานดีเด่นของธกส. BAAC Awards เป็นรางวัลที่ธนาคารมอบให้แก่ส่วนงานที่มีผลการดำเนินงานดีเด่นภายใต้การบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาลมีการดูแลสังคมและสิ่งแวดล้อมมีการดูแลบุคลากรให้มีจริยธรรมจรรยาบรรณและวัฒนธรรมองค์กร มีการดูแลคุณภาพการบริการและภาพลักษณ์องค์กร ธนาคารจึงขอประกาศรายชื่อส่วนงานที่ได้รับรางวัลส่วนงานดีเด่นของธกส. BAAC Awards ประจำปี 2564 จำนวน 51 รางวัล ประกอบด้วย รางวัลการบริหารจัดการดีเด่น ประจำปี 2564 รางวัลการบริหารจัดการดีเด่น ระดับฝ่าย สำนัก ในสำนักงานใหญ่ จำนวน 1 รางวัล รางวัลชนะเลิศได้แก่ สำนักเงินฝากเพื่อสงเคราะห์ชีวิต รางวัลการบริหารจัดการดีเด่น ระดับฝ่ายกิจการสาขาภาค และสำนักกิจการนครหลวง จำนวน 1 รางวัล รางวัลชนะเลิศได้แก่ ฝ่ายกิจการสาขาภาคตะวันตก รางวัลการบริหารจัดการดีเด่น ระดับสำนักงานธกส.จังหวัด จำนวน 3 รางวัล รางวัลชนะเลิศได้แก่ สำนักงานธกส.จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ได้แก่ สำนักงานธกส.จังหวัดระยอง รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ได้แก่ สำนักงานธกส.จังหวัดปราจีนบุรี รางวัลผลการดำเนินงานดีเด่น ประจำปี 2564 รางวัลผลการดำเนินงานดีเด่น ระดับฝ่ายกิจการสาขาภาค และสำนักกิจการนครหลวง จำนวน 1 รางวัล รางวัลชนะเลิศได้แก่ ฝ่ายกิจการสาขาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง รางวัลผลการดำเนินงานดีเด่นระดับสำนักงานธกส.จังหวัด จำนวน 3 รางวัล รางวัลชนะเลิศได้แก่ สำนักงานธกส.จังหวัดบุรีรัมย์ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 ได้แก่ สำนักงานธกส.จังหวัดอุบลราชธานี รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ได้แก่ สำนักงานธกส.จังหวัดสุรินทร์ รางวัลผลการดำเนินงานดีเด่นระดับสาขาจำนวน 3 รางวัล รางวัลชนะเลิศได้แก่ สาขาเมืองตะลุง ในสังกัด สนจ.บุรีรัมย์ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ได้แก่ สาขาชัยปราการ ในสังกัด สนจ.เชียงใหม่ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ได้แก่ สาขาภูสิงห์ ในสังกัด สนจ.ศรีสะเกษ รางวัล Smart Office ดีเด่น ประจำปี 2564 รางวัล Smart Office ดีเด่น ระดับประเทศ จำนวน 3 รางวัล รางวัลชนะเลิศได้แก่ สาขาวัดสิงห์ ในสังกัด สนจ.ชัยนาท รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ได้แก่ สาขาสกลนคร ในสังกัด สนจ.สกลนคร รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ได้แก่ สาขาตาก ในสังกัด สนจ.ตาก รางวัล Smart Office ดีเด่นระดับภูมิภาคจำนวน 30 รางวัล ฝ่ายกิจการสาขาภาคเหนือตอนบน รางวัลชนะเลิศได้แก่ สาขาเกาะคา และสาขาเถิน ในสังกัด สนจ.ลำปาง รางวัลชมเชยได้แก่ สาขาศพปราบ และสาขาห้างฉัตร ในสังกัด สนจ.ลำปาง สาขาแพร่ และสาขาสูงเม่น ในสังกัด สนจ.แพร่ สาขาบ้านโฮ่ง ในสังกัด สนจ.ลำพูน ฝ่ายกิจการสาขาภาคเหนือตอนล่าง รางวัลชนะเลิศได้แก่ สาขาตาก ในสังกัด สนจ.ตาก รางวัลชมเชยได้แก่ สาขาวชิระบารมี ในสังกัด สนจ.พิจิตร สาขาอุตรดิตถ์ ในสังกัด สนจ.อุตรดิตถ์ สาขาพรานกระต่าย ในสังกัด สนจ.กำแพงเพชร สาขานครไทย และสาขาวังทอง ในสังกัด สนจ.พิษณุโลก ฝ่ายกิจการสาขาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน รางวัลชนะเลิศได้แก่ สาขาสกลนคร ในสังกัด สนจ.สกลนคร รางวัลชมเชยได้แก่ สาขาบ้านฝาง ในสังกัด สนจ.ขอนแก่น สาขาโพนทอง และสาขาเกษตรวิสัย ในสังกัด สนจ.ร้อยเอ็ด ฝ่ายกิจการสาขาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง รางวัลชนะเลิศได้แก่ สาขาเฉลิมพระเกียรติ ในสังกัด สนจ.บุรีรัมย์ รางวัลชมเชยได้แก่ สาขาสตึก ในสังกัด สนจ.บุรีรัมย์ สาขาปรางกู่ ในสังกัด สนจ.ศรีสะเกษ ฝ่ายกิจการสาขาภาคกลาง รางวัลชนะเลิศได้แก่ สาขาวัดสิงห์ ในสังกัด สนจ.ชัยนาท รางวัลชมเชยได้แก่ สาขาชัยนาทและสาขาสรรบุรี ในสังกัดสนจ.ชัยนาท ฝ่ายกิจการสาขาภาคตะวันออก รางวัลชนะเลิศได้แก่ สาขาตาพระยา ในสังกัดสนจ.สระแก้ว ฝ่ายกิจการสาขาภาคตะวันตก รางวัลชนะเลิศได้แก่ สาขาสมุทรสาคร ในสังกัดสนจ.สมุทรสาคร รางวัลชมเชยได้แก่ สาขาโพธาราม ในสังกัดสนจ.ราชบุรี ฝ่ายกิจการสาขาภาคใต้ตอนบน รางวัลชนะเลิศได้แก่ สาขาละอุ่น ในสังกัดสนจ.ระนอง ฝ่ายกิจการสาขาภาคใต้ตอนล่าง รางวัลชนะเลิศได้แก่ สาขานราธิวาส ในสังกัดสนจ.นราธิวาส รางวัลชมเชยได้แก่ สาขาละงู และสาขาสตูล ในสังกัดสนจ.สตูล รางวัลผลการดำเนินงานเพื่อสังคมและสิ่งแวดล้อมดีเด่น ประจำปี 2564 ประเภท CSR in Process จำนวน 3 รางวัล รางวัลชนะเลิศได้แก่ สำนักงานธกส.จังหวัดเลย โครงการส่งเสริมอาชีพกลุ่มวิสาหกิจชุมชนลองเลย รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ได้แก่ ฝ่ายกิจการสาขาภาคตะวันตก โครงการครึ่งไร่คลายจน รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ได้แก่ สำนักงานธกส.จังหวัดลพบุรี โครงการนวัตกรรมผงหม่อนบดละเอียดเพื่อผสมอาหารสัตว์ ประเภท CSR After Process จำนวน 3 รางวัล รางวัลชนะเลิศได้แก่ สำนักงานธกส.จังหวัดเพชรบูรณ์ โครงการคิดดี ทำดี ออมวันละ 3 บาทเพื่อสังคม รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ได้แก่ สำนักงานธกส.จังหวัดสุราษฎร์ธานี โครงการฝายชะลอน้ำเฉลิมพระเกียรติบ้านบางจำ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ได้แก่ สาขาตราด โครงการอาหารกลางวันในโรงเรียนคลองขวาง